สวัสดีครับ สวัสดีคอบอลทุกท่านนะครับ มาเจอกันกับผมปาล์ม3บาท5บาทเหมือนเดิมที่จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลที่จะลงสนามกันในค่ำคืนวันนี้นะครับ ซึ่งก่อนจะไปรับฟังทรรศนะฝากเพื่อนๆติดตามเจาะลูกหนังไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ที่เรานำมาฝากกันทุกวันนะครับ เกมกลางสัปดาห์ก็ยังมีเกมฟุตบอลถ้วยเล็กรองลงมาก็คือทั้งยูฟ่ายูโรปาลีกแล้วก็คอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับคู่ที่น่าสนใจเนี่ยมีเกมคอนเฟอเรนซ์ลีก1คู่ครับราโยบาเยกาโน่ครับทีมจากสเปนครับเจอกับเนมานกรอสโนทีมจากเบลารุสครับนัดแรกเนี่ยเป็นบาเยกาโน่ที่ชนะมา1-0นะครับก่อนเริ่มเนี่ยบาเยกาโน่ต้อง3เลยนะครับก็สภาพทีมครับของบาเยกาโน่ไม่มีทางอับดุลมูมินครับที่มีอาการบาดเจ็บลงสนามไม่ได้ก็คาดว่าน่าจะเป็นแผนเดิม 4-2-3-1 ตรงกลางมีเปโดริอัสครับที่เหลือก็ตัวดังๆอย่างอูไนโลเปสแล้วก็แนวรุกอย่างคอเก้เดลฟูตอสนะครับที่พร้อมลงสนามอยู่แล้วส่วนฝั่งของเนมันกรอสโนครับทีมเยือนไม่มีทางเลโอนาร์ดเกวตนะครับคนเดียวที่เหลือเนี่ยก็แผนเดิม 4-2-3-1 เซเกพุชยาคอฟพาเวลสวิสกี้นักเตะส่วนใหญ่ของเนมันกรอสโนก็คือเป็นผู้เล่นเบลารุสซะส่วนมากผลงานในลีกพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะได้แล้วก็ใน รายการนี้เนี่ยก็ชนะทาง KI Classic ทีมจากไอซ์แลนด์มาส่วนราโยบาเยกาโน่เนี่ยนะครับผลงานในลาลิก้านี่ยอดเยี่ยมเลยเอาชนะจิโรนามาเพราะฉะนั้นคู่นี้น่าสนใจครับว่าราโยบาเยกาโน่จะยิงขาดหรือเปล่าไอชนะเนี่ยชนะอยู่แล้วนะครับแต่เกมนี้ผมว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรน่าจะยิงขาดได้3ประตูได้เพราะว่าชื่อชั้นค่อนข้างห่างแล้วเล่นในบ้านด้วยแล้วเป็นเกมฟุตบอลยุโรปในบ้านเกมแรกเพราะฉะนั้นเนี่ยราโยบาเยกาโน่ถึงมีตุน1ประตูอยู่แล้วแต่คิดว่าน่าจะใส่เต็มข้อเพื่อแฟนบอลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการถล่ม 3-0 เนี่ยดูแล้วไม่ยากมองไปที่ราโยบาเยกาโน่ดีกว่านะครับก็ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ